นายสันติพร้อมพัฒน์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในพิธีเปิดงานส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี และนมัสการหลวงพ่อบึงสามพัน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายกองตรีพรพงษ์ไหมแพง ชาญชัยภัครธากูล กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนางวันเพ็ญพร้อมพัฒน์ สสเพชรบูรณ์เขต ห้า และคณะสสเพชรบูรณ์ทั้ง หก เขตจากพรรคพลังประชารัฐ นายอัครเดชทองใจสด นายกอบจเพชรบูรณ์ พร้อมกันนี้ได้รับเกียรติจากคณะสมาชิกวุฒิสภา นำโดยดร.ชูชีพเอื้อการ ดร.นพดลพริ้งสกุล และนางสาวนิชาภาสุวรรณนาคเข้าร่วมงาน โดยมีนายพิธพรวิพิธการ รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสมศักดิ์ดีแป้น ข้าราชการครูบำนาญ รองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพัน และพี่น้องไทยทรงดำบ้านลำตะเคอร่วมให้การต้อนรับ สำหรับการจัดงานส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี และนมัสการหลวงพ่อบึงสามพัน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอบึงสามพัน ได้จัดขึ้นเป็นปีที่สาม โดยกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายน รวม เก้า วัน เก้า คืน มีช้างจำนวน เก้า เชือก เดินแห่นำขบวน ตามด้วยองค์พระเจ้ากือตื้อสำริดผล พระพุทธรูปองค์ใหญ่เนื้อสำริดที่จัดสร้างขึ้นโดยสวนธรรมปู่ด้วงย่าดี หมู่ที่ แปด ตำบลกันจุ และพระพุทธรูปปางต่างๆอีกจำนวน ยี่สิบเก้า องค์ และตามด้วยขบวนแห่ชูเอกลักษณ์ในพื้นถิ่นของแต่ละหมู่บ้านของอำเภอบึงสามพัน โดยขบวนได้แห่ไปตามถนนสายสระบุรีลมสัก เริ่มจากบริเวณหน้าวัดบรรพตาราม อำเภอบึงสามพัน แห่ผ่านหน้าตลาดอำเภอบึงสามพัน เพื่อให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้สักการะบูชา และจากนั้นในเวลา สิบแปดนาฬิกามีนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชนจาก เก้า ตำบล ของอำเภอบึงสามพัน จำนวน สามพัน คน ร่วมรำถวายหน้าหลวงพ่อบึงสามพัน ที่ได้ทำพิธีอัญเชิญมาประดิษฐานณประรำพิธีหน้าที่ว่าการอำเภอบึงสามพัน สำหรับหลวงพ่อบึงสามพัน เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิเนื้อสำริดขนาดหน้าตักกว้าง สิบเก้า นิ้ว สูง สามสิบเอ็ด นิ้ว สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสุโขทัยตอนปลาย หรืออู่ทองตอนต้น ซึ่งพบจมอยู่ในลำน้ำบึงสามพัน ปัจจุบันได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่วัดคงสมโพธิ ตำบลบ้านโพธิ์ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยสันนิษฐานว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนบึงสามพันแห่งนี้น่าจะเป็นเส้นทางเดินเรือของคนสมัยนั้น และมีการอัญเชิญพระพุทธรูปมาด้วยแล้วเกิดอุบัติเหตุเรือล่ม โดยเชื่อว่าถูกจระเข้ขนาดใหญ่หนุนท้องเรือ ทำให้ทรัพย์สินและพระพุทธรูปจมน้ำ ส่วนผู้คนที่มาถ้าไม่จมน้ำก็หนีเอาตัวรอด และบางส่วนก็ถูกจระเข้กัดตาย เนื่องจากได้พบซากจระเข้และซากเรือโบราณที่ทำจากไม้ตะเคียน และของโบราณในลำน้ำจำนวนมากที่พอจะเป็นเครื่องยืนยันได้